สวัสดีครับเพื่อนๆชาว WarRobot ทุกท่านครับผมพบกับผมอีกครั้ง rungch ในช่อง rungch ครับผม วันนี้เราจะมา พูดคุยกันเรื่อง buff ครับผม buff ก่อนการต่อสู้เนาะที่เราจะใส่ก่อนการต่อสู้ทุกครั้งนะผมถ้ามีเราก็ใส่ ก็คือเจ้า buff ตัวนี้ครับผม เห็นเครื่องหมายบวกด้านบนขวามือไหมครับ นี่ ป้าย buff ต่างๆครับผมเราจะมาดูว่า หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เนาะแล้วก็ไม่ทราบบางคนอาจจะยังไม่ได้ใช้เลยก็มีครับผมก็มีคอมเมนต์จากน้องสายฟ้าเนาะเขาแนะนำมาว่าให้อธิบายเรื่อง buff หน่อย ว่ามันช่วยอะไรบ้างแล้วมันใช้ยังไงเนาะ ก็คือเจ้าป้ายตัวนี้ มันจะเป็นป้ายช่วย ในขณะที่เราเล่นเกมต่อสู้ในแต่ละครั้งครับผมก็คือเมื่อเราใส่ลงไปจะไปเพิ่มพลังต่างๆแล้วเพิ่มการได้รายได้ต่างๆครับผมก็คือ เดี๋ยวผมจะบอกกันทีละป้ายเลยก็คือเริ่มจากซ้ายไปขวานะครับผมหมายถึงซ้ายไปขวาคือซ้ายบนสุดก็คือป้ายนี้ครับผม เพื่อนๆสามารถกดดูได้นะครับผมมันมีข้อมูลนี่ครับผม โมดูลดาวน์โหลด cooldown ของความสามารถเร็วขึ้น นี่ครับผมเขาหมายถึงว่าป้ายนี้หมายถึงว่าความสามารถคือความสามารถของหุ่นแต่ละตัวเนี่ย มันจะใช้ได้เร็วขึ้นก็คือมันจะ cooldown น้อยลง cooldown น้อยลงเลยทำให้เร็วขึ้นอย่างเช่นออจุนก็สามารถบินได้เร็วขึ้นจากปกติประมาณ18วิก็ก่อนหน้านั้น ประมาณนี้ครับผมแล้วก็มีตัวเลขข้างบน30 นนี่ก็คือใช้ได้30นาทีครับผมภายใน30นาทีคุณเล่นกี่ตาก็ได้ครับผมก็บัฟตัวนี้ก็จะทำงานให้คุณเนาะ 10% ครับผม แล้วเพื่อนๆในทีมก็ลดด้วยอีก 2% ก็คือว่าดีมากๆเลย ก็จะทำให้ความสามารถพิเศษใช้ได้เร็วขึ้นเนาะ ทั้งทีมเลย 2% ครับผมตัวเราเองได้ 10% เนาะ ต่อไปป้ายสีแดงที่2ครับผมด้านบน ก็คือเป็นการเพิ่ม damage ครับผม เพิ่ม damage 5% ครับผม นี่ครับผมเพิ่มความเสียหายของอาวุธทุกชิ้นนะครับผม ของเราเนี่ยเพิ่ม 5% ของเพื่อนเพิ่ม 2% ครับผมมีเวลาในการใช้30นาทีก็คือสัญลักษณ์แบบนี้เลย ต่อไปป้ายที่3ครับผม เป็นป้ายเพิ่มเลือดนั่นเองครับผมเพิ่มความทนทานของหุ่น 10% สำหรับตัวเราเนาะและเพื่อนๆอีก 2% ครับผม เวลาในการใช้เนี่ย30นาทีเช่นเดียวกันครับผม ต่อไปป้ายที่ 4 ครับผม ด้านบนขวามือสีฟ้าครับผม เป็นการเพิ่มเกราะครับผม เพิ่มขีดจำกัดของเกราะเพิ่มขึ้น อย่างเช่นเกราะเคยมี 200 ก็เพิ่มขึ้นอีก 10% สำหรับตัวเรา แล้วก็ 2% สำหรับเพื่อนๆครับผม เป็นการเพิ่มเกราะนะครับผมเพื่อนๆจำให้ดีสีฟ้าเหมือนกัน ส่วนแถวที่ 2 ครับผม เดี๋ยวผมขอเลื่อนขึ้นเนาะ นี่แถวที่ 2ที่มีกลมๆแล้วลูกศรชี้ขึ้นตรงนี้ครับ เป็นการเพิ่มความเร็วของหุ่นครับผม เพิ่มความเร็วขึ้นอีก 20% เลยทีเดียวครับผมสำหรับตัวเราเนาะ ปกติก็เพิ่มเยอะนะครับผมเนี่ย ก็คือเพิ่มค่อนข้างเยอะเลยทำให้หุ่นของเราเร็วขึ้นนะครับผม แล้วก็เพื่อนของเราเนี่ยหุ่นก็เร็วขึ้นด้วย 3% ครับผม มีเวลาในการใช้ 30 นาทีเช่นเดียวกันครับผม ป้ายต่อไปครับผมสีฟ้าเหมือนกันตัวนี้ ก็คือป้ายเพิ่มเลือดนั่นแหละครับผมแต่ มันเพิ่มเวลาในการใช้เป็น 1 วัน ภายใน 1 วันเนี่ยเราเล่นกี่ครั้งก็ได้ครับป้ายนี้ก็จะอยู่ช่วยคุณไปตลอดนั่นเอง ต่อไปป้ายที่ 3 สีเขียวกันบ้างครับผมนี่เลยแหมผมก็มีค่อนข้างเยอะเนาะเพราะไม่ค่อยได้เล่น 120 ป้ายก็คือ ป้ายบูธตัวนี้จะช่วย อัตราการได้กุญแจเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก 150% เลย ก็คือ 150% นี่ก็คือเท่าตัวกับอีกครึ่งหนึ่งครับประมาณนั้นคุณได้ 10 คุณก็จะได้เพิ่มมาอีก 15ประมาณนี้เลยได้กุญแจเพิ่มขึ้นเพื่อเอาไปสุ่มนั่นเองมีเวลาในการใช้ 30 นาที ส่วนเพื่อนๆ ที่อยู่ในทีมก็จะได้ไป 10% เนาะ ต่อไปป้ายนี้ครับผม ป้าย AG สีเขียวนั่นหมายถึงเงินครับผม เราได้เหรียญเงินของเราในเกมเนี่ยมากขึ้น 40% ครับผม เป็นเวลา 30 นาทีก็คือเล่นกีตาร์ก็ได้ครับใน 30 นาทีแล้วก็ออกมาคุณก็จะได้เงินเพิ่มเนาะ 40% เพื่อนๆเราได้ 2% ครับ โอเค แล้วก็ป้ายสุดท้ายที่ผมมีเนาะ ก็คือ ป้าย 1 ชั่วโมงครับผมเวลาในการใช้ 1 ชั่วโมงในการใช้ป้ายเพิ่มกุญแจ แล้วก็มีความพิเศษตรงที่ว่ามันเพิ่ม 200% เลยครับผม อ๋อ มันต้องดูดีๆครับผมป้ายเหมือนกันแต่ความสามารถต่างกันอันนี้เพิ่ม 200% เลยครับผม เวลาจะใช้นี่ก็ต้องคำนวณดีๆว่าเรามีเวลาเล่นไหมไม่ใช่ใส่ปุ๊บวันนั้นไม่ได้เล่นเลยนี่จบเฮเลยครับผม โอเค ความสำคัญของป้ายต่างๆนี่ก็คือว่ามันจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีศักยภาพของหุ่นมากขึ้นแล้วก็ได้รายได้มากขึ้นไม่เพียงแต่เฉพาะตัวเราครับผม ก็เพื่อนๆในทีมก็ได้เพื่อนๆลองคิดดูนะครับผมถ้าเราใส่ไปทุกคนเลยเนี่ย6 คนเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วให้เราเท่าไหร่ เรียกได้ว่ามากมาย เพิ่ม damage ให้เราเท่าไหร่เนี่ยก็เยอะจริงๆครับผม มันมีทีมเรามี6 คนเนี่ยป้ายหนึ่งเนี่ย ถ้าทุกคนใส่เนี่ยตัวเองได้เต็มที่แล้วเฉลี่ยมาให้เพื่อนอีก 2% มั่ง 10% มั่งรวมๆกันเนี่ย คูณ6เข้าไปเลยครับผม ก็เรียกได้ว่าแข็งแกร่งกันเลยทีเดียว แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถ ใช้ได้เลยถ้ามีเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเก็บนะ เพราะว่าเขาแจกกันเกือบทุกวัน ส่วนป้ายพิเศษก็ หาได้จากที่นี่ครับผม หาได้จากตรงนี้เลย เนี่ยเห็นไหมครับ ขึ้นมาแจกให้เราอีกแล้ว ตอนนี้ผมยังไม่ดูโฆษณาเนาะ จะได้เพื่อจะได้ไม่รบกวนเพื่อนๆเนาะ เนี่ยแจกทุกวัน แล้วก็ตรงนี้ครับ เป็นระบบปฏิบัติการพิเศษ เนี่ยตรงระบบปฏิบัติการพิเศษตรงนี้มันก็แจกนะ บางทีมันก็แจกอยู่เรื่อยๆครับ เนี่ยป้ายเนี่ยแจกอยู่เรื่อยๆ แถวบนเนี่ยของฟรีของเราทั้งนั้น คนที่ขยันเล่นเนี่ยเลเวลขึ้นสูงเนี่ยก็จะได้ของแถวบน บางคนอาจจะไม่เข้าใจหรือยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ เราไม่เติมเงินแล้วเราจะได้หรือเปล่า มันได้แถวบนนะครับผม จะบอกอีกทีนึง ประมาณนี้เลย โอเค ตอนนี้ก็ไหนๆก็ไหนๆเข้ามาแล้ว เพื่อนๆสังเกตดูได้เลยครับผมว่าเงินผมเนี่ยมันน้อยมากๆเลย มีอยู่แค่ 8,700 ก็เอาไปอัพนู่นอัพนี่ครับ ไม่ได้เล่นแล้วอัพไปเรื่อยก็หมด วันนี้ผมจะลองลงเล่นให้เพื่อนได้ชมกันสัก2เกมเนาะ และใส่ buff ไปด้วย ดูซิว่าวันนี้ผมจะแพ้เหมือนเดิมไหม แล้วก็จะได้เงินได้ทองเพิ่มมาสักเท่าไหร่เนาะ buff ที่ผมใส่ประจำเลยก็คือนี่ครับผม buff เพิ่ม damage ตัวนี้ใส่เลยครับผม กดเปิดใช้งาน เพิ่มเลือดครับผม เปิดใช้งาน แล้วก็เพิ่มความเร็วครับผม เปิดใช้งานกุญแจเพิ่มขึ้น ครึ่งชั่วโมงนี่ผมใช้เลย เล่นมากเล่นน้อยเนี่ยผมใช้ตลอดเนาะ เพราะว่าเกมส่วนใหญ่ประมาณ 2-3 เกมก็ครบครึ่งชั่วโมงแล้ว เมื่อใส่ buff เสร็จแล้วสัญลักษณ์มันจะขึ้นตรงขวามือนี่ครับผม ให้เราเข้าไปเล่นได้เลย นี่เลยครับผม อย่าลืมนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันมีสาระช่วยเพื่อนๆได้อย่างมากเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยเนาะ แล้วก็ไม่ต้องข้ามโฆษณาก็ได้นะครับผม ผมจะวางโฆษณาไว้ตรงการเริ่มเกมอะไรเงี้ย เพื่อไม่ให้ขวางทางเพื่อนๆแน่นอน ช่วยกันนิดนึงครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำแล้วก็การเล่นให้เพื่อนๆดูเนาะ บางทีเล่นหลายๆเกมก็มึนเหมือนกันครับผม ผมก็กดกระโดดเหมือนกับเกมอื่นเนาะ ต่อไปผมพยายามจะลงคลิปให้ได้2คลิปนะครับผม ช่วงเช้าก็จะเป็น ของ WarRobot เนาะ ถ้ามีเวลาพออะไรประมาณนี้ แล้วก็ช่วงบ่ายๆหรือเย็นๆเนี่ยก็จะเป็นลงคลิปอื่นของเกมอื่นเนาะ ไม่งั้นก็ทำคลิปไม่ทันครับผม อ้าวศัตรูไปไหนหมด ของเรานี่ รีบตายกันเหลือเกินครับผม 1ตัวไปแล้วครับผม เริ่มต้นได้ไม่นาน ตัวนี้พลังน้อยครับผม ระยะ500เปิดเกาะ อย่างก็จะรู้เลยว่าเราจะยิง เฮ้ยกดไม่โดน กดไม่โดนทำให้เจ้าตัวนี้วิ่งหนีได้อย่าง ค่อนข้างง่าย นี่ครับผม เพราะเราไม่ค่อยได้เล่นครับผมอะไรอะไรมันก็ไม่จะไม่ชินมือครับผม จะกอเป็นตัวนี้หลบฉากไปได้ยังไง เรียบร้อยครับ หนึ่งตัวเสร็จแล้วไปต่อครับผม2-3ใจเย็นๆครับ บอกไว้ก่อนเลยเรื่องแพ้เรื่องชนะผมไม่ซีเรียสนะเพราะว่าแพ้ได้อันดับดีๆเนี่ยเราก็ได้อยู่แล้วครับผม อาจจะไม่ได้ทองแต่ก็ได้กุญแจเนาะ หรือว่าอะไรต่างๆนานาก็ ว่ากันไปครับ ล็อกขา ตัวนี้มีโมดูลมาครับผมนะสังเกตดูง่ายๆตัวนี้จะมีโมดูลติดตัวมาเนาะ พอดูมีขีดเข้มๆนิดนึง นี่ครับยิงทำลายเกาะ เราไม่สนใจครับผม เพราะว่าได้คะแนนเหมือนกันครับผมยิงเปิดเกาะทำลายเกาะ คือการสร้างความเสียหายต่อหุ่นกับเกราะ อุ้ยเราโดนยิง โอ้เกือบตาย ตัวนั้นหิวครับผมอยากยิงเรา โอ้โหตาย8ตัวแล้วครับผมอ๋อตัวนั้น sniper ถึงว่ายืนยิงเฉยๆ แตกเลยครับผม อะไรเนี่ยเพื่อนเราตาย9ตัวแล้วครับผมเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมีใครเล่นประเภทแบบ สงสัยอาจจะมี แบบนี้เปล่าแบบลงตัวมาแล้วก็ระเบิดหุ่นทิ้งอะไรเงี้ย สกอร์ขึ้นเร็วมากครับผมยังไม่ทันทำอะไรเลย นี่ครับผมเจอแบบนี้ก็กลุ้มใจกันนิดนึงครับผมเป็นเรื่องธรรมดา บางคนก็ถึงขนาดหัวร้อนกันเลยทีเดียวครับผมเพราะว่ากดเข้ามาแล้วเจอประเภทนี้ครับผม ทีมไม่เป็นทีมบ้างอะไรบ้างเงี้ย นั่นแหละตายอีกแล้วครับผม ไม่รู้หุ่นทำด้วยอะไรครับผมกระดาษหรือเปล่า แน่ อาจจะทำมาด้วยกระดาษอะไรประมาณนี้ จึงทำให้ชีวีนั้นสั้นนักโอ้ยิงผมทำไมครับผม ผมก็ เอ้า เนี่ยครับผมไม่เดินเกิดอะไรขึ้นโดนล็อกขาโอ้โห แตกเลยครับผม ผมเข้าใจแล้ว คู่ต่อสู้นี่มี skill ดีครับผมล็อกขาบ้างอะไรบ้างก็ทำให้เพื่อนเราตายผมก็ตาย ไม่ใช่กระดาษครับผมขอแล้วกันตรงนี้ เรียบร้อยครับผม ไม่ได้อะไร นี่ครับ เขาใช้ skill ล็อกขานั่นเองครับผม แล้วถ้าการลุมยิงถึงว่าถึงได้ตายแสดงว่าโอ้เขา trick ดีครับ ตัวนี้กล้าวิ่งแลกกับเราเลยทีเดียว โอเคครับผมตอนนี้หุ่นผมก็ตายแล้วตายอีกในแต่ละตัวเกมแรกนี่มันประสบความสำเร็จเลยครับผม ทำให้เพื่อนๆไม่กล้าเข้าใกล้กันแล้วครับผมงานนี้ เพราะกลัวโดนล็อกขา ผมไม่กลัวครับผมเรียบร้อย แมงป่องไปจะคาดครับผม หาจังหวะดีๆใส่เกาะเพื่อน ตรงนี้มี400ตรงนี้มีตัวหนึ่ง ทางฝั่งนี้บีบเข้ามาครับผม เราทำไงจะให้เข้าใกล้มากกว่านี้เอาต้องไปโขดหินก้อนนู้น โหแต่ตรงนั้นมันเป็นจุดเกิดครับผมพอเขาตายปุ๊บแล้วเขาเกิดปั๊บเนี่ยเขาเล่นสกอร์เปียนผม ล้าวแน่ตรงนี้กำลังวิ่งเลยครับผม ไปครับผม วิ่งไปไหนครับฮาเดส ฮาเดส เข้าเกาะครับเข้าเกาะให้ได้เข้าเกาะให้ได้แล้วถึงจะชนะ double kill ครับกลับเลยครับผม นั่นแหละครับผมถูกต้องที่สุดเจอเกาะสีม่วงนี่อย่าให้อยู่นอกเกาะครับผมต้องเข้าไปข้างใน ให้ได้ครับมาแล้วตรงนี้ตัวครับผมเป็นเหยื่อของเรา9วินาที7 ต่อ 18ครับยิงเลยครับผมเปิดระยะไกลโอ้โห หายตัวโดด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  อย่าทำอย่างนี้กับผมครับ โดดไปไหนครับผมเรียบร้อยครับอย่างเงี้ย วาบ อยู่ข้างหลังนี้ครับโอ้โหเพื่อนเล่นคิวไปก่อน หลบครับ หลบไปก่อนครับผมถ้ายังไม่ตายยังฆ่าคนได้ครับผมถ้าตายนี่หมดประโยชน์ แน่นอนเลย เราจะตายครับผมยิงครับ มันต้องอย่างนี้ครับผม10 ต่อ 20 ขี้เลจริงๆครับสกอร์ ไปครับผม อันนี้ยังดีนะที่ผมได้เซลล์พลังงานมา1,000 กว่าช่วยได้เยอะครับผมเซลล์พลังงาน ได้นะครับอยู่แรงสูงๆนี่จำเป็นโอ้โหวิ่งมาทางนี้ผิดทางนะครับผม เจอกับไททัน เราไม่เอาครับเจอไททันตัวใหญ่เราไม่สู้เกาะเหลืองกระเทืองปัญญาครับผม ยิงอยู่ข้างหลังเกาะดิ อ๋อเยเกอร์ครับผม เจ้าแห่ง sniper เรียบร้อยครับผม นี่ เยเกอร์ตัวนี้ต้องใส่จะ up มายังไม่สูงครับผมโดนยิงไป 3-4 ทีตาย ประมาณนี้นะครับผมสกอร์เปียน ใครก็ว่าโหดครับผมเขาไม่มีตัวแก้มาด้วยครับผม ยิงครับผมสร้าง damage ไปก่อน เดี๋ยวใครพลังอ่อนให้เราอีกเราจะวิ่งเข้าใส่ ไม่ต้องซีเรียสครับผมเล่นไปเรื่อยๆยังไงเราก็อันดับหนึ่งอยู่แล้วดูท่าทางแล้ว ตรงนี้ครับผมเดี๋ยวหน่อยเดียววิ่งโอ้โหฝ่าโอ้โหโดนยิง โดนไฟฟ้าช็อตยังไง ทันไหม ยังไงกว่าจะไปได้สกอร์เปียนโอ้โหนี่นะครับข้อเสียของสกอร์เปียน ที่ใครที่ว่ามันโหดนะมันโหดจริงแต่ว่ามันจะโหดเนี่ยโอ้โห นี่นะครับ ในความดีมันก็ต้องมีความเสื่อมอยู่บ้างเนาะ เฮ้ย สู้กับไททันอย่างเราครับผมก็ บางคนก็ไม่ซีเรียสเนาะ หุ่นตัวเล็กแต่ก็ เนี่ยครับมั่นใจในฝีมือว่าแรง เขาก็มาสู้กับเราเนาะ ไททัน ผมไม่ค่อยสู้นะไททัน เจอไปก็ อาศัยจังหวะเฉยๆครับถ้าเกิดจะสู้กันแบบตัวต่อตัวเลยก็ไม่ไหวไททัน ไททันนี่ตัวใหญ่ไม่พอพลังแรงครับผม ตอนนี้ผมก็พยายามเก็บเหรียญแพลตินัมเนี่ย เพื่อทำปืนให้ครบ4กระบอกสักทีครับผมผมเองก็ไม่ครบสักทีเนาะ ถ้าใครยิงผมจังเลยเนี่ยเขายิงผมถึงผมก็ยิงคุณถึงเหมือนกันนะนี่แม่ ใจคอคุณนี่ช่างโหดร้ายอ้าวใครช่วยกันยิงใหญ่เลยแตกเลยครับผม ก็ถือว่าพลังรุนแรงครับผมแสดงว่าทีมนี้เราเจอทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเนาะ อาวุธแต่ละชนิดนี่ก็รุนแรงครับผมนิดเดียวแตกนิดเดียวแตกมาแล้วครับ ผมจะได้สักคิวไหมเนาะ ไปครับผม ได้ไม่ได้ไม่รู้ยิงไว้ก่อน โอ้ยิงไม่โดนเลยครับผมชุดแรก ไม่โดนไม่เป็นไรครับ ชุดที่สองมันต้องโดนบ้างแหละ ตัวนี้ต้องเอาให้ได้ครับผม ไม่ได้ไม่กลับ จอมโอ้โหเพิ่มเลือด เราก็เพิ่มครับ หมดแล้วกลับไม่ได้แล้วครับผมกลับช้าไปแล้วครับ ได้ไหม โอ้โห เพื่อนได้ครับผมแต่เราไม่ได้ เรียบร้อยสำหรับเกมนี้ผมก็ พ่ายแพ้เป็นแน่ๆแล้วผมเดธแมตช์ ที่ช่วงนี้ผมก็ต้องแพ้แล้วครับผมเพราะว่า14-29เนาะหมดทางสู้กันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะไปดูเกมที่2กันนะครับผมเดี๋ยวรอให้เพื่อนเล่นสักนิดนึงนี่ครับผมดูการต่อสู้โอ้โหควันกลบเลย ไททันนี่ ไม่ดูเอาหมิงครับผมดูตัวอื่นดูตัวที่เขาวิ่งบี้กันดีกว่าครับผมประเภทยืนทื่อๆนี่ดูการบวกโอ้โห คิดตัวนี้ครับผม เบียดสู้กับไททันมีโล่แตกกระจายไม่ได้มาตัวเดียวครับผมดูดิครับรอบข้างเต็มไปด้วย หุ่นตัวเล็กไปหมดเลยนี่ครับผมชะตากรรมของไททัน อาเธอร์ตรงนี้ก็คงจะไม่ต่างกันครับผม มีเพื่อนๆพยายามยิงช่วยอยู่ด้านขวามือนี่ครับคิดแตกไว้ก่อนครับผมนี่นะครับผมโอ้โห15-32ครับผม ยากที่จะพลิกสถานการณ์ได้ครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กด ติดตามหรือกดไลค์เนี่ยคนดูเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยแต่ไลค์เนี่ยน้อยจังเลยครับผม กดไลค์สักนิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจอะไรเงี้ยครับผมได้หมดครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับรักกันไม่ข้ามโฆษณาครับผม ปล่อยให้โฆษณามันวิ่งไปครับไม่กี่วินาที ก็ทำให้ผมมีกำลังใจแล้วก็มีรายได้เข้ามาใน ช่องเนาะ ประมาณนี้ครับผมอ้าวเกิดอะไรขึ้นการเชื่อมต่อขาดหาย โอเคข้อยังชั่วเราต้องใส่ Wi-Fi จะมีการกระตุกเนาะ เรียบร้อยครับผม เกมแรกก็จบไปครับผมกระตุกอย่างนี้ก็ออกจากเกมกันมาเลยทีเดียว โอเค เนี่ยครับป้ายบัฟมันก็แจกอย่างเงี้ยครับ ทุกวันครับผม เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปรับกันได้ช่วงเช้าก็ได้ช่วงไหนก็ได้เนี่ยมันก็แจกป้ายบัฟ เราก็เก็บเอาไว้เนาะดูวิดีโอท่องเที่ยว โอเคระบบปฏิบัติการผมก็ขึ้นมา ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมที่2กันเลยครับผมเอาสัก2เกมเนาะยาวหน่อยไม่เป็นไรครับผมคลิป โอเคอันนี้เช็คของรางวัลแล้ว ไม่มีอะไรที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาครับ เพราะว่าแพ้ ความพ่ายแพ้ครับผม โอเค ไปครับเกมที่2นะครับเพื่อไม่ให้เสียบัฟเดี๋ยวจะเสียดายบัฟซะเปล่าๆเนาะ เหมือนเดิมครับเราหน้าลงก่อนเนาะเพื่อนๆจะสังเกตดูนะครับผมจะไม่ค่อยใช้โดรนเนาะ โดรนนี่ใช้แล้วมีประโยชน์ก็จริงแต่มันเปลืองเซลล์พลังงานครับผมใช้ได้นะครับผมคนมีโดรนก็ใช้ไปคนมีเซลล์พลังงานเยอะๆ โดรนนี่ก็เป็นตัวช่วยอย่างดีครับผม ช่วยหุ่นแข็งขึ้นอะไรเงี้ย สำหรับคนที่ยังไม่มีโดรนสายโจมตีก็จะทำให้หุ่นแข็งขึ้นแล้วก็ คือ หุ่นมันจะช่วยทำให้เกิดเอฟเฟกต์ต่างๆได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นเอฟเฟกต์ล็อกขาอะไรพวกเนี้ย ช่วยลดการโดนล็อกขาอะไรพวกนี้มันมีส่วนช่วยครับผมโดรน แต่มันเป็นอะไรที่แพงแล้วก็ ใหม่สำหรับ ยังใหม่อยู่ผมยอมรับว่าผมยังคิดว่ายังใหม่อยู่นะ ผมคิดว่ามัน ใหม่อยู่ตอนนี้ สำหรับผมแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการใช้มันเยอะ และโดรนดีๆเนี่ยโหแพงจริงๆเราจะคอยยิงไนติงเกลตัวนี้ครับให้ร่วงหล่น ลงมาเมื่อไหร่เมื่อนั้นครับ ผมว่าเขาลงหลังซอกหินแน่ๆเนี่ย โดนยิงอยู่เรื่อยเลยครับผมโอ้โหฟอลคอนครับผม ติดปืนยิงความร้อนอย่างเงี้ย แน่นอนแล้วครับผม เราเสียเปรียบครับผม มีเพื่อนมาช่วยครับ อะไรครับผมจะมาไล่ลาวาน่าเลยเหรอ คือมันไม่ใช่เหรอครับผม คุณไล่ใครก็ไล่ได้นะครับแต่คุณจะมาไล่ลาวาน่าอย่างผมนะ ผมนี่สเต็ปเทพนะครับผม ว่าไปนั่นเลย อันนี้คุยกันสนุกสนานนะครับผม ผมเองก็เหมือนเพื่อนๆแหละ เล่น ธรรมดาธรรมดาครับผมแต่ลาวาน่ามันมี skill เยอะครับผมที่ผมบอกว่าสเต็ปเทพนี่คือ skill มันเยอะ เนี่ยครับยิงผมก็ยุบหน่อยเดียวครับ แล้วก็เป็นโอกาสให้เพื่อนผมยิงครับผมแล้วคุณก็จะตายนั่นแหละครับ บุกเข้ามากันเยอะแยะไปหมดแล้วครับ ตอนนี้เจ้าฤทธิ์ก็มาครับ ยิงเลยครับผมโอ้เพื่อนตายเลยครับผม เราทำเพื่อนตายครับผมผมขอโทษด้วย ผมต้องการปกป้องครับผม เดี๋ยวผมต้องยิงครับ ประมาณนั้น มาตรงนี้ไม่มีปัญหา เฮ้ยเดี๋ยวเขาเปลี่ยนตัวผิดนิดนึงครับผม เราจะเอาฤทธิ์ลงไปสู้ครับเพราะศัตรูเยอะเนาะ เราต้องใช้ skill ของเจ้าฤทธิ์ครับ ในการบวก เนี่ยครับผมปืนสายฟ้าผมเนี่ยกว่าจะจับเป้าได้ไม่ค่อยทำงานครับผม คือมันช้ากว่าจะปรับจับเป้าได้ นี่ครับผมปืนเนี่ยแรงนะครับผม แต่กว่าจะ จับเป้าได้เนี่ยขอโทษเถอะโอ้โห จะซื้อให้ก็เสียดายทองครับผม skill มันแพงแพง 2,000 แพงจริงๆ skill คนขับช่วงท้ายๆนี่ หญิงใหญ่เลย คุณไปโกรธเคืองอะไร มาจากไหน เอาใครมา เอาคุณรับ damage ไปแล้วกัน คุณรับ damage ไปแล้วกัน นะคุณยิงผมผมยิงคุณนะครับ ไม่โกงเนาะ เพิ่มเลือดครับ มีใช้ไปครับ ไหวไหม โอ้โหบีดคุณบีดกว่าคุณจะมา คุณผมก็เดสมอลเล่แล้วผมต้องเอาแล้วครับตอนนี้ ขอเถอะ ยิงผมเหลือเกิน ชอบแอบยิงผมครับ นั่นแหละครับผมและตัวนี้ครับผมยิงเขาระยะไกลๆในชอบจังเลยครับผมยิงฟรีอีสปอร์ตครับผมใครๆก็ชอบ อ้าว ไม่ทันได้เห็นใครยิงผม ใครยิงผม ผมยิงใคร ศัตรูไม่ลงตัวนะครับผมศัตรูนี่ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาพยายามจะดูว่า เราจะไปยึดตรงไหนหรือเปล่าเขาจะไม่ค่อยรวมตัวเขาจะมาลงตัวไว้ตัวหนึ่งหรือหมดไปแล้วผมก็ไม่รู้นะ ตรงนี้ครับผมไม่มีใครมายึดจุดผมจะมายึดจุดสัญญาเนาะ เราเสียเปรียบการยึดจุดสัญญาณอยู่ ช่วงนี้ผมก็เพิ่งพักจากการทำงานมาครับผมโอ้โหเหนื่อยแล้วก็ร่างกายก็ไม่ค่อยดีแล้วพักนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงใกล้ปีใหม่แล้วก็อย่าลืมนะครับผมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเนอะ เดี๋ยวก่อนช่วงปีใหม่เนี่ยผมจะเดินทางไป บ้านเกิดตัวเองเนาะ ก็จะมีเวลาเล่นเกมกันยาวๆแล้วก็จะมีการไลฟ์สดด้วยนะครับผมใครอยากยิงผมเนี่ยแหมเคยมีเพื่อนๆบอกอยากเล่นกับผมเหลือเกิน ได้แน่นอนครับผมช่วงนั้นเดี๋ยวผมจะประกาศมาอีกทีเนาะว่าจะเล่นกันช่วงไหนดี มาครับไหนๆเราก็สู้ไม่ได้แล้ว ยิงไททันมันซะเลยครับผม เพื่อให้รู้ให้โลกไปอ้าวกระสุนหมดเวรนี้เราต้องหาที่หลบครับ ที่หลบมันช่างเตี้ยเหลือเกินครับผม ปืนของเรานี่ครับผมแรงแน่นอน Mark M2 ครับผม เลเวลเต็ม นี่ครับ ไททันกับไททันเถอะครับยิงขี้แตกคาท้องเรียบร้อย ประมาณนั้นเลยอุ้ยลืมไปครับผมพูดคำหยาบเดี๋ยวโดนติดเหลือง คลิปติดเหลืองครับผม หาว่าพูดคำหยาบกับประชาชนไม่ดี ได้ไหมได้ไหมเผาต่อเนื่องเรียบร้อย ตอนนี้สูสีขึ้นมาแล้วครับผมก็มีทางเดียวเนาะเนี่ยอ้าวเฮ้ยโอ้โห เพิ่มเลือดไม่ทันแล้วครับ ไททันตรงนี้ บินครับ ผมสู้ครับ ผมสู้คุณครับผมมีปืนกลติดมาด้วยครับผม ผมจะไม่ยอมให้ใครมายึดจุดนี้ไปให้ได้ครับผม เฝ้ามันอยู่ตรงนี้แหละ บอกแล้วครับผมตรงนี้มันเป็นจุดเกิด อ้าวและแล้วมาอีกแล้วครับผมไอ้โลกิ ตัวแสบ ต้องมีแน่นอนยึดจุดสัญญาณโลกิมายึดจุดสัญญาณครับผมต้องใช้หุ่นตัวเล็กๆเนาะ ในการจัดการครับผม ไม่งั้นเจ้าโลกินี่มันยึดจุดสัญญาณเราหมดแน่ๆ อ้าวหายไปไหนครับเอานั่นนะ นั่นแหละครับ ตายไปแล้วครับ ถอยไปเรื่อยครับผม ถอยยิงไปเรื่อยๆครับไม่ต้องซีเรียส เรียบร้อยครับผม ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ลาดนะนี่เขาเรียกว่ายิงกันคนละทีครับเขายิงเรายิงเขายิงเรายิงครับผม นี่ครับผม คู่ต่อสู้เปลี่ยนไปเมนูแล้วครับผมมีทั้งหมด3ตัวเนี่ยการเล่นจุดสัญญาณที่ดีคุณต้องมาเมนหลังนี่ครับผม เพื่อที่จะ มายึดจุดข้างหลังครับผมศัตรูโถมไปทางซ้ายเราไปทางขวาครับผม เพื่อยึดจุดคืนมา อะไรประมาณนี้เลย ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดปิดเทอมด้วยครอบครัวก็อยู่กันครบเนาะ ก็ไม่สามารถที่จะห้ามเสียงต่างๆได้ครับคิดว่า นะ มีเพื่อนนั่งคุยนั่งเล่นไปแล้วกัน <laughs> อะไรประมาณนี้ครับผม ตอนนี้จากที่จะเหมือนจะแพ้ครับผมเกมนี้ก็ตามมาสู่สี่ครับผมต้องจัดการโลกิให้ได้ครับผม ประมาณนี้ครับผมคิวคู่ต่อสู้หมดทุกอย่างก็จบ เดี๋ยวเวลาอีก2 นาทีครับผม มีเพื่อนเราครับผมนี่ครับนี่ครับผมคือการเล่นที่ถูกต้องเนาะ บางทีมเนี่ยไปตามลุมโลกิจนหมดเลยครับผมลืมยึดจุดสัญญาณกลับคืนมาแพ้ครับโลกิเนี่ย มันเป็นตัวที่วิ่งเร็วด้วยอะไรด้วยเรียบร้อยครับผมอยู่ยาก ถ้าหุ่นตัวเล็กเรามี อะไรประเภทนี้ เราก็เป็นแผนกไล่พื้นที่ครับ อะไรเนี่ยคุณแมงป่อง หรือเปล่า หรือใคร เรียบร้อยครับผมไม่ได้ลาดนะครับผมผมเห็นพอดีขอโทษด้วย โอเค จังหวะนี้เราก็ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกเพลิดเพลินกับคลิปนี้เนาะคลิปอาจจะยาวสักนิดนึงแต่ก็มันเป็นการเพลย์เกมเนาะนี่ครับผมได้มาทั้งหมด 400,000 เนาะ แล้วก็ จะเป็นการดูการเพิ่มรางวัลเนาะสำหรับคลิปนี้ ได้ที่อะไรเอ่ย โอ้ได้ที่3ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ